สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้นำเผ่าพันธุ์ อู่ปิงจีพูดโดยไม่รู้ตัว ทุกคนเข้ามาได้ ขณะที่รู้สึกเงียบๆถึงความผันผวนของสายเลือดของอู่ปิงจี เขาก็เดินเข้าไปที่ประตู ทั้งสองเดินเข้าไปในที่ประตู ดูเหมือนอู่ปิงจีจะยับยั้งชั่งใจเล็กน้อย และติดตามถังซานไปอย่างเงียบๆ หวงปิงปิงพาพวกเขาไปที่ห้องนั่งเล่น และทำท่าทางให้นั่งลง ถังซานดึงอู่ปิงจีให้นั่งลง หวงปิงปิงมานั่งข้างอู่ปิงจี และจับข้อมือของอู่ปิงจี อย่างไม่เป็นพิธีการอู่ปิงจีหันศีรษะและมองไปที่ถังซานโดยไม่ขัดเขิน เขารู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในสายเลือดของเขา อู่ปิงจีหลับตาและรู้สึกถึงมันอย่างเงียบๆ ด้วยความแข็งแกร่งของจิตสำนึกของเธอ เธอสามารถรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในร่างกายของอู่ปิงจีได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของความแข็งแกร่งของสายเลือด และความบริสุทธิ์ของสายเลือด หลังจากผ่านไประยะหนึ่งหวงปิงปิงก็ปล่อยมือของเธอและพูดกับตัวเองว่า ความแข็งแกร่งของสายเลือดนั้นอยู่ในระดับปานกลาง แต่การฝึกฝนนั้นดีมาก ระดับการฝึกฝนสูงสุดระดับที่แปดก่อนได้รับการควบคุมและบีบอัด กุญแจสำคัญคือพลังนั้นแข็งแกร่งกว่าชนเผ่าทั่วไป หากความบริสุทธิ์ของสายเลือดดีขึ้นอีกก็คาดว่าจะถึงระดับของพระเจ้า เมื่อเธอพูดสองสามคำสุดท้ายดวงตาที่สวยงามของเธอก็เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยแล้วเธอก็หันไปมองอู่ปิงจีและพูดว่าเจ้าพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มที่ในการฝึกฝนให้มาถึงระดับนี้ใช่ไหม อู่ปิงจีมองดูเธอพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าใช่ แต่การฝึกฝนข้าขึ้นอยู่กับตัวเองทั้งนั้น หวังปิงปิงพูดอย่างครุ่นคิด ด้วยการฝึกฝนของเจ้าเอง เจ้ามาถึงจุดสูงสุดของระดับที่แปดและเข้าสู่ระดับที่เก้า แม้ว่าจะถึงขั้นคอขวดแล้ว แต่สำหรับคนส่วนใหญ่มันก็เป็นเช่นนั้น หลังจากดูความแข็งแกร่งของสายเลือดของเจ้าแล้ว ข้าพบว่าสายเลือดของเจ้าไม่ได้อ่อนแอและเจ้า น่าจะเป็นทายาทของผู้อาวุโสระดับเทพของเรา เจ้ารู้หรือไม่ว่าแม่ของเจ้าคือใคร น่าจะเป็นผู้อาวุโสในระดับเทพเจ้า อู่ปิงจีตอบว่าข้าไม่รู้ ข้ากำลังจะถามท่านผู้นำว่าหาแม่ของข้าให้เจอได้ไหม ใบหน้าของหวงปิงปิงเปลี่ยนไปและเธอพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าการแอบแต่งงานกับชนต่างเผ่าคืออะไร ในเผ่าพันธุ์ของเรา คนคนนั้นจะต้องกลับคืนสู่ต้นกำเนิดและกลายเป็นน้ำแข็งอีกครั้ง สีหน้าของอู่ปิงจีลดลง แต่ท่านผู้นำหวงปิงปิงเพิกเฉยต่อเขาและหันไปหาถังซานและพูดว่า เจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ข้ายังให้คำตอบไม่ได้ข้าจะรอจนกว่าข้าจะกลับไปสอบสวนอย่างชัดเจน เจ้าขอให้เขากลับไปที่เผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิงของเรากับข้าได้ไหม ถังซานส่ายหัวอย่างไม่ลังเลและพูดว่า ไม่ นี่คือสิทธิของข้า เขาจะกลับไปที่ชนเผ่าน้ำแข็งไม่ได้ เมื่อเขาอยู่กับท่านแล้วก็ยังไม่ถึงเวลา หากเผ่าพันธุ์ของท่านไม่เต็มใจที่จะร่วมมือกับเรา ท้ายที่สุดก็ไม่มีทางเลือก ดังนั้น ในฐานะผู้สืบทอดสายเลือดของท่าน ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตตามกฎของเผ่าพันธุ์ ศิษย์พี่ใหญ่ของข้ายังสามารถกลับมาอย่างมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ หวังปิงปิงมองถังซานด้วยสายตาที่เย็นชาและพูดว่า เจ้าพูดถูกแต่ในฐานะลูกหลานของชนเผ่าของเราที่ฝ่าฝืนกฎ ข้าจะต้องพาเขากลับไปด้วย หากในที่สุดสภาผู้อาวุโสเห็นด้วยกับข้อเสนอของเจ้า เขาก็อาจจะปลอดภัยไม่เช่นนั้น เขาก็จะกลายเป็นน้ำแข็งโดยธรรมชาติ ไม่ว่าเราจะร่วมมือกับมนุษย์หรือไม่ก็ตาม ต้องพาเขากลับไป เขายังเป็นผู้ชายและไม่สามารถอยู่ข้างนอกได้ ใบหน้าของถังซานเข้มขึ้น ท่านผู้อาวุโส ท่านทำไมไม่ชี้แจงก่อนที่ข้าจะพาศิษย์พี่ใหญ่มาพบท่าน หวงปิงปิงพูดอย่างใจเย็นว่า ถ้าข้าทำให้มันชัดเจน เจ้าจะยังพาเขามาที่นี่ไหมตอนนี้ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเขาได้รับมรดกจากสายเลือดของเผ่าพันธุ์ของเรา ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ ถังซานกล่าวโดยไม่ลังเลว่า มีความเป็นไปได้ที่จะล้มเหลว หวงปิงปิงไม่ได้ปฏิเสธเพียงพูดว่าถ้าข้าต้องการเอาเขาออกไป เจ้าต้องการที่จะหยุดข้าได้หรือไม่ อู่ปิงจีคิด เขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่ถังซานกลับหยุดเขาไว้ เขาดึงศิษย์พี่ของเขาไปด้านข้าง แล้วมองดูผู้นำเผ่าพันธุ์น้ำแข็งที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ ท่านสามารถลองดูได้ หวงปิงปิงพูดอย่างเย็นชา ท้ายสุดแล้ว เจ้าไม่ใช่ในระดับเทพ เพียงเพราะเจ้าอยู่ในระดับนี้ เจ้าจะหยุดข้าได้ไหม ข้าต้องพาเขาไปด้วย ถังซานพูดว่า เอาละ ท่านผู้นำเผ่าพันธุ์ ข้าคิดว่าเราต้องต่อสู้กัน ท่านจะใช้บัลลังก์น้ำแข็งไม่ได้ ถ้าท่านเอาชนะข้าได้ ท่านสามารถพาเขาออกไปได้ มิฉะนั้นท่านจะต้องดำเนินการตามข้อตกลงเดิมของเรา หวงปิงปิงมองดูถังซานด้วยความประหลาดใจและส่ายหัวพูดขึ้นว่า เจ้าเอาเงินของเจ้าไปเถอะ ข้าไม่อยากจะฆ่าเจ้า ถังซานพูดว่า ถ้าข้าไม่พิสูจน์ว่าข้ามีพลังเพียงพอ ข้าเกรงว่าจะเกิดปัญหากับความร่วมมือของเราในอนาคต ในกรณีนี้ควรจะแก้ปัญหาก่อนดีกว่าเพื่อที่เราจะได้พูดคุยกันง่ายขึ้น ดวงตาที่สวยงามของหวงปิงปิงหลีลงเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเจ้ามั่นใจในความสามารถทางสายเลือดของเจ้ามาก มันยังไม่เพียงพอ เอาละ ข้าสัญญากับเจ้าว่า หากเจ้าชนะข้า ข้าจะไม่พาเขาออกไป และข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ความร่วมมือของเราเกิดขึ้น ถังซานมองเธอด้วยสายตาที่ลุกเป็นไฟและพูดว่าถ้าข้าแพ้ ท่านสามารถเอาศิษย์พี่ใหญ่ออกไปได้ และถ้าท่านทำร้ายเขาแม้แต่น้อยในอนาคตอันใกล้นี้ ข้าจะบดขยี้เผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิง แล้วปล่อยให้พวกท่านกลายเป็นน้ำแข็ง เมื่อเขาพูดคำเหล่านี้ น้ำเสียงของเขาก็สงบ แต่เขาแอบเปิดเผยความสง่างามที่ไม่อาจอธิบายได้ ดูเหมือนเขาจะกลายเป็นคนที่แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่ต้องพูดถึงหวงปิงปิง แม้แต่อูปิงจี ก็ไม่เคยเห็นถังซานแบบนี้มาก่อน ถังซานโกรธเล็กน้อยจริงๆ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ติดต่อกับผู้นำเผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิงต่อหน้าเขามากนัก แต่ในการแลกเปลี่ยนครั้งก่อนทุกสิ่งที่เขาทำ คือคำนึงถึงเผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิง แม้ว่าเขาจะมีความตั้งใจที่จะช่วยให้มนุษยชาติเติบโตขึ้นก็ตาม เขายังไม่ได้คิดถึงเผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิงในทางลบเลย หลังจากที่ถังซานพาอูปิงจีมา ผู้นำเผ่าพันธุ์นี้ก็ต้องการนำอูปิงจีกลับไปที่เผ่าพันธุ์ เพื่อที่จะดำเนินการ เรื่องนี้ทำให้ถังซานโกรธมาก ถังซานเข้าใจว่าผู้อาวุโสผู้เย่อหยิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาอาจจะไม่จริงจังกับมนุษย์เช่นเขาเลย ถ้าเขาไม่พิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขา คงเป็นเรื่องยากที่จะร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่าย ซึ่งจะดำเนินการต่อไป นี่เป็นนิสัยของสิ่งมีชีวิตของดาวฟาวหรานแห่งนี้ ความแข็งแกร่งเป็นพื้นฐานของทุกสิ่ง เช่นเดียวกันกับว่าทำไมแมวหลวงจึงเชื่อมั่นในตัวถังซาน ไม่เพียงเพราะถังซานช่วยสายพันธุ์ไลเกอร์ทั้งหมด แต่ยังเป็นเพราะถังซานเอาชนะเขาแบบตัวต่อตัวในสนามรบได้อีกด้วย นอกจากจะขอบคุณถังซานแล้วเขายังมั่นใจอีกด้วย ผู้อาวุโสจะกลับไปสู่เผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิงจากทิศทางใด เราจะออกจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสจากทิศทางนั้น และหาสถานที่นอกราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเพื่อที่จะต่อสู้ ศิษย์พี่ใหญ่จะเป็นพยานในชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ ข้าจะให้เหรียญธาตุห้าพันเหรียญแก่ผู้อาวุโสถ้าข้าชนะ ท่านจะยังคงได้รับอนุญาตให้นำเหรียญธาตุเหล่านี้ออกไปได้ และข้าจะไม่ทำร้ายท่านและปล่อยให้ท่านจากไปอย่างปลอดภัย แต่ทว่าข้าหวังว่าท่านจะสามารถใช้บัลลังก์น้ำแข็งเพื่อชำระล้างสายเลือดให้กับศิษย์พี่ใหญ่ของข้าอย่างน้อย ก็เพื่อพัฒนาไปถึงจุดที่สามารถฝึกฝนได้จนถึงระดับที่สูงสุดระดับที่เก้า หวังปิงปิงมองไปที่ถังซานและรู้สึกถึงบางสิ่งแปลกๆในใจ เมื่อถังซานพูดคำคุกคามเหล่านั้นมาก่อน หัวใจของเธอถึงกับรู้สึกหวาดกลัว เขามั่นใจที่จะเอาชนะตัวเธอเองจริงๆงั้นเหรอ นี่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แม้ว่าเธอจะไม่ใช้บัลลังก์น้ำแข็งแต่เธอก็ยังเป็นคนที่แข็งแกร่งในระดับสูงสุด ของเผ่าพันธุ์ของเธอ ในเวลานี้หวงปิงปิงก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยเช่นกัน เธอได้ตัดสินใจแล้วจริงๆและจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อส่งเสริมความร่วมมือนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เพราะทุกสิ่งที่ถังซานพูดก่อนหน้านี้ทำให้เธอประทับใจจริงๆแต่ทว่าความร่วมมือก็คือความร่วมมือและผู้ที่จะเป็นผู้นำก็มีความสำคัญเช่นกัน ลึกๆในใจของเธอไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายอูปิงจี การพาเขาไปจะเป็นประโยชน์ต่อเผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิง เธอไม่ได้คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะมีปฏิกิริยารุนแรงขนาดนี้ ท่านผู้นำ ท่านควรจะออกไปตอนนี้ หรือรอถึงพรุ่งนี้เช้า ถังซานถาม เรามาทำตอนนี้เลย หวงปิงปิงพูด เธอคิดออกแล้วดังนั้นเธอจึงไม่อยากจะเสียเวลา เธอตัดสินใจในใจแม้ว่าเธอจะชนะการต่อสู้ในภายหลังเธอก็คงจะอ่อนโยน อย่างน้อยเธอก็จะสามารถรับประกันความปลอดภัยของศิษย์พี่ใหญ่ของซูร่าคนนี้ได้ เพื่อบรรเทาความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างตึงเครียด หวังปิงปิงรู้ดีเกี่ยวกับราคาที่สูงมากของวงเวทในการประมูลราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ดังนั้นเธอจึงค่อนข้างเชื่อว่าถังซาน กล่าวว่าผู้เชี่ยวชาญด้านวงเวทให้ความร่วมมือในการสร้างวงเวทและไม่เต็มใจที่จะทำให้เขาขุ่นเคืองจริงๆ อูปิงจีขยิบตาให้ถังซานและถังซานก็ส่ายหัวเบาๆ พวกเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วและพวกเขาก็เข้าใจกันโดยปริยายแล้ว อูปิงจีถามถังซานว่าเขาต้องการที่จะบอกอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม คำตอบของถังซานเป็นเชิงลบแม้ว่าจางเฮาซวนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพแล้ว แต่เขาเพิ่งเข้าสู่ระดับเทพเป็นครั้งแรกและยังคงมีช่องว่างระหว่างเขากับหวงปิงปิง นอกจากนี้หวงปิงปิง ยังมีบัลลังก์น้ำแข็ง เมื่อใช้บัลลังก์น้ำแข็งบุคคลนี้จะเป็นผู้ทรงพลังในระดับราชาวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ถังซานเพิ่งบอกว่าเธอจะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้บัลลังก์น้ำแข็ง แต่ถ้าจางเฮาซวนมาและหวงปิงปิงรู้สึกตกอยู่ในอันตรายก็ยากที่จะพูดดังนั้นถังซานจึงคิดเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วและเขาจะเผชิญกับสถานการณ์ตรงหน้าเพียงลำพัง หวังปิงปิงไม่มีอะไรต้องจัดการดังนั้นทั้งสามจึงออกจากโรงแรมพยัคฆ์ขาวโดยตรงเช่ารถม้าที่อยู่หน้าโรงแรมและมุ่งหน้าตรงไปนอกราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสหวงปิงปิงใช้เส้นทางที่เดินทางไปที่เผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิงดังนั้นเธอจึงต้องเลือกทางออกทางเหนือโดยธรรมชาติ นั่งอยู่ในรถม้าไม่มีฝ่ายใดพูดในเวลานี้ อารมณ์ของอูปิงจีซับซ้อนที่สุดแม้ว่าเขาจะไม่ทราบระดับการฝึกฝนที่แท้จริงของหวงปิงปิง แต่เขาคาดหวังว่าเธอจะต้องอยู่ในระดับเทพถังซานต้องการที่จะท้าทายมหาอำนาจระดับเทพจริงๆ เขาคิดอะไรอยู่แต่ทว่า จากคำพูดก่อนหน้านี้ของถังซาน เขารู้สึกได้ว่าถังซานมีความมั่นใจในระดับหนึ่ง และเขาไม่เคยเห็นถังซานทำอะไรเลย ไม่แน่ใจเรื่องหวงปิงปิงกล่าวก่อนหน้านั้น เมื่อพิจารณาจากสายเลือดของเขา แม่ของเขาควรจะเป็นผู้อาวุโสระดับเทพของเผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิง ไปที่เผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิงแม้ว่าจะมีความเสี่ยง แต่เขาก็อยากจะเห็นว่าแม่ของเขาเป็นอย่างไรดังนั้น เขาจึงได้ตัดสินใจในใจแล้วเมื่อถังซานพ่ายแพ้ เขาจะแสดงต่อหวงปิงปิงทันทีว่าเขาเต็มใจที่จะไปที่เผ่าพันธุ์น้ำแข็งและขอให้เธอปล่อยถังซานไป ในเวลานี้ถังซานรู้สึกสงบมากจริงๆ เขาหลับตาลงและดูเหมือนเขาจะเข้าสู่สภาวะหลงลืม รัศมีทั่วร่างกายของเขาถูกควบคุมและมีรัศมีจางๆปกคลุมพื้นผิวของเขา เขาจะไม่สังเกตเห็นมันเว้นแต่เขาจะมองมันอย่างละเอียด และถ้าเขามองมันอย่างละเอียด เขาจะรู้สึกถึงความรู้สึกที่ตั้นแปลกๆบนร่างกายของถังซาน สายตาของหวงปิงปิงต้องมองไปที่ถังซานเกือบตลอดเวลา และแทบไม่ได้มองอูปิงจีเลย การต่อสู้ครั้งนี้จะวัดกันอย่างไร นี่คือคำถามที่เธอคิดสำหรับการพ่ายแพ้ให้กับถังซาน เธอไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย ไม่ว่าอย่างไงในฐานะผู้นำเผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิง เธอก็ไม่สามารถแพ้ได้ นี่คือความภาคภูมิใจของเผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิง เมื่อพวกเขามาถึงนอกราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสท้องฟ้าก็มืดสนิท และพวกเขาแทบจะมองไม่เห็นกันอย่างชัดเจน ด้วยความช่วยเหลือจากแสงสลัวของดวงดาวและดวงจันทร์ รถม้าพาพวกเขาไปสิบลี้นอกราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ถังซานจ่ายเงินให้คนขับและขอให้เขารอที่นี่สักพัก รถม้าคันนี้อยู่ภายในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสดังนั้น การจะผ่านจะง่ายและลำบากน้อยลงมาก ขั้นตอนต่อไปคือการปีนภูเขา หลังจากออกจากทางทิศเหนือของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสแล้วจะมีบริเวณที่เป็นเนินเขา สถานที่แห่งนี้ค่อนข้างใกล้กับราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส เราจะต้องเดินทางต่อไปอีกหน่อยแล้วหาภูเขาเพื่อที่จะแข่งขันกัน เพื่อไม่ให้ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสค้นพบพวกเขาได้ง่าย สถานการณ์เช่นนี้มักเกิดขึ้นในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส การต่อสู้ส่วนตัวไม่ได้รับอนุญาตในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว พวกเขาสามารถออกไปข้างนอกราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเท่านั้น ระหว่างทางพวกเขาไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย พวกเขาปีนขึ้นไปบนเนินเขาสองลูกและมาถึงภูเขาที่ค่อนข้างราบเรียบ หวังปิงปิงเป็นคนแรกที่หยุดและพูดว่า เราจะต่อสู้กันตรงนี้แหละ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า เอาละศิษย์พี่ใหญ่โปรดนั่งดู ไม่ว่าวันนี้ท่านจะเห็นอะไรโปรดเก็บเป็นความลับให้ข้าด้วย ตกลงอูปิงจีพยักหน้าและไม่ได้พูดอะไรอีก เขารู้อยู่เสมอว่าถังซานมีความลับ เช่นเดียวกับเมื่อเขาเอาชนะปรมาจารย์ดาบไรเกอร์ระดับที่เก้า ถังซานได้ใช้ความสามารถที่เกินการรับรู้ของพวกเขา ตอนนี้ถังซานต้องการท้าทายมหาอำนาจระดับเทพ และอู่ปิงจีก็อยากจะเห็นว่าภูมิหลังของศิษย์น้องของเขาคนนี้ลึกซึ้งแค่ไหน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ